สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคน วันนี้นะครับผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังเล่นเจ้าวังวนเมคา หรือว่า Xianyun นั่นเองครับสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะเปิดดีไหมเหมาะกับ ID ของเราหรือเปล่า คลิปนี้อาจช่วยคุณได้นะครับ สิ่งแรกที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือการสำรวจนั่นเองครับเพราะสกิลท่าของเจ้าวังวนสามารถกระโดดได้ 3 ที ซึ่งถ้าหากเรานำมาสำรวจ เราจะใช้เป็นกระโดดแล้วเหยียบให้ถึงพื้นก่อน แล้วกระโดดอีกทีแบบนี้ครับ ซึ่งพอถึงครั้งที่ 3 เจ้าวังวนดีดตัวไปไกลมากกว่า 2 ครั้งแรก ซึ่งตรงนี้นะครับระยะทางของการพุ่งทั้งหมดถือว่าไกลระดับหนึ่งเลย โอเค ถ้าหากเราเทียบในทางราบเรียบที่มีตัวละครสายวิ่งอย่างซายุ เย่หลานหรือแม้แต่วันเดอร์เลอร์เอง เจ้าวังวนอาจจะสู้เรื่องระยะทางไม่ได้ครับ แต่ในโลกจริง เรามักจะเจอกับพวกเนินสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เจ้าวังวนเรียกได้ว่ากระโดดข้ามได้สบายมากๆครับ แล้วความรู้สึกตอนกระโดดเนี่ยคือมันพลิ้วมากๆ รู้สึกแบบล่องลอยยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าสนุกมากจริงๆ ใน part สำรวจเนี่ยผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ โดยเฉพาะกด C1 มายิ่งกระโดดสนุกเข้าไปใหญ่เลยครับอ้อผมลืมบอกไปครับหากเพื่อนๆกด E 3 ทีและครั้งสุดท้ายเราไม่ได้ทุ่มลงโจมตีนะครับ จะมีการ reset cooldown ให้ 3 วิครับ โดยปกติ cooldown ของสกิลท่าจะอยู่ที่ 12 วิ แต่มันจะเริ่มนับหลังจากที่เรากด E ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ดังนั้นการพุ่งครบ 3 ที เราจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วิแล้วทำให้ cooldown จะเหลือประมาณแค่ 8 วิเท่านั้นเอง แต่เมื่อเราไม่ได้ทุ่มลงโจมตี ก็จะลดให้อีก 3 วินะครับทำให้เหลือ cooldown แค่ประมาณ 5 วิเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเรื่อง cooldown 12 วิไม่ใช่เป็นปัญหาในการสำรวจขนาดนั้นเลยครับสำหรับเรื่องการล็อกเป้ามอนก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ มันล็อกแบบล็อกจริงๆครับ แม้กระทั่งว่ากระโดดเลยหัวมอนไปแล้ว มันก็ยังย้อนกลับมาพุ่งใส่มอนให้เราเลยครับ ตรงนี้เนี่ยตอนพุ่งมันรู้สึกสะใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับผมเป็นคนที่ดองสำรวจพอสมควรนะครับ ดูจากเปอร์เซ็นต์สำรวจในแต่ละพื้นที่ดู แต่พอได้เล่นเจ้าวังวนเนี่ยผมกลับรู้สึกอยากสำรวจเป็นอย่างมาก จนผมได้สำรวจ map ใหม่ 100% ครบทั้ง 3 พื้นที่แล้ว ไม่รู้ว่าเห่อหรืออะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนในเรื่องของการ heal เพราะว่าเจ้าวังวนเนี่ย heal โดยการกด ulti นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องปั้น ER มาพอสมควร อย่างน้อยๆเนี่ยสัก 200 ครับถือฟาโวก็ดีเลยครับ ก็จะทำให้เราสามารถ heal ได้แทบตลอดทุกครั้งที่เจอ monster ใน world นะครับ แต่มันอาจจะไม่สบายเท่ากับการใช้หมอไปนะครับ ที่สามารถ heal ได้โดยการกดสกิลธาตุนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการตีบอสประจำสัปดาห์ ผมรู้สึกว่าการ heal ของป้านก ยังถือว่าลำบากในการเล่นอยู่ครับ เพราะมันไม่สามารถ heal ได้ทันที เมื่อเราโดนบอสตบแรงๆนะครับ มันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งถึงจะดึงเลือดกลับมาได้ อาจจะสู้ตัวละคร heal เลือดตัวอื่นไม่ได้ในกรณีนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ part สำรวจ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ part การต่อสู้หรือลง Abyss กันบ้างนะครับ ผมได้ทดลองเล่นมาค่อนข้างหลายทีมนะครับ ID ของผมไม่มีเซียวครับ แล้วก็ไม่ได้ปั้นดีลุกด้วย แต่บังเอิญว่ากดกาหมิงได้มาถึง C6 เลยก็เลยลองปั้นดูครับ ซึ่งผมใช้ทีมนี้เป็นเทพน้ำ เจนก เบนเน็ต แล้วก็กาหมิงครับ เจนกของผม C2 นะครับ แล้วก็กาหมิงของผม C6 damage ตรงนี้มันเลยดูเวอร์ไปนิดนึงนะครับสำหรับกรณีที่เป็น C0 ทั้งคู่เนี่ยการทุ่มของกาหมิงเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณเกือบเกือบ200,000นะครับถือว่าเล่นได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบการทุ่มนะครับเพราะว่ากาหมิงเนี่ยเป็นตัวละครที่เราไม่ต้องกดทุ่มเองครับเพียงแค่เราใช้ skill ธาตุกาหมิงเนี่ยก็จะพุ่งไปหามอน แล้วก็กระโดดให้เราด้วยครับเราไม่ต้องมากด spacebar เองเลย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งวิ่งไปใกล้ๆมอนเพื่อทุ่มเองอีกด้วย ทีมนี้เลยดูดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบทุ่ม แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบการใช้เบนเน็ตที่มี Circle Impact เท่าไหร่ครับเพราะว่าทีมนี้ไม่มีรวบนั่นเอง แปลว่าถ้าหากเราไม่สามารถแพ็กมอนได้ มันมีโอกาสสูงมากเลยครับ เราจะไม่ได้อยู่ในพื้นของเบนเน็ตตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยการใช้เบนเน็ตอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ เราอาจจะยอมลด damage การทุ่มลงไปนิดนึง แล้วใส่ตัวละคร sub DPS ที่ไม่ได้รบกวนปฏิกิริยาลงไปแทนได้นะครับ เช่นเย่หลานซิงชิวหรือโมนาอะไรแบบนี้ก็ได้ครับสำหรับคนที่มีเบนเน็ต C6 เนี่ย เราจะใช้เป็นเบนเน็ตทุ่มเองก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆเหมือนกันครับ เพราะเบนเน็ตเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ทุ่มได้ไวมากๆ ไม่ต้องกด cancel animation เลยครับ หรือเราจะใช้เป็นคาซึฮะด้วยในทีมให้มีการรวบก็ได้ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าหากเรามีเบนเน็ต C6 เนี่ย เราจะใช้ใครก็ตามที่สามารถย้อมอาวุธได้มาทุ่มเองเลยก็ได้นะครับ แต่แค่ในเคสเนี้ยผมใช้เป็นเบนเน็ตกับคาซึฮะมาทุ่มครับ ถือว่าเล่นได้ดีเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมีดีลุกหรือกาหมิงก็ได้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ จะติดเรื่อง Circle Impact นิดนึงเท่านั้นเอง ซึ่งทีมพวกนี้เราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยครับ และก็จะจำเป็นที่ต้องอยู่ในพื้นเบนเน็ตตลอดเวลาสำหรับทีมอายากะทุ่ม freeze นะครับผมก็ลองเล่นมาแล้วเหมือนกันสำหรับทีมนี้โดยส่วนตัวผมคิดว่าเล่นทีมปกติน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าป้านกอ่ะไม่มีรวบด้วย เราจะเสีย damage จากการกด ulti ของอายากะไป ถ้าหากเราไม่สามารถแพ็กมอนได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมีคาซึฮะรวบเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายมากในบางกรณีอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีรวบเลย ผมมองว่ามันไม่ค่อย work ครับ แต่ก็ถ้าเอามาเล่นขำๆมันก็พอได้อยู่ครับ มันไม่ใช่ว่ามันผ่าน Abyss ไม่ได้เลยนะครับ มันก็พอผ่านได้อยู่ หรือจะเล่นเป็นชาลอตทุ่ม freeze ก็ได้นะครับ มันไม่ได้จบเร็วมาก แต่เนื่องจากว่าคอนเทนต์ Abyss เนี่ยมันก็ยังสามารถผ่านได้อยู่ครับ ทีมนี้นะครับผมใช้เป็นเทพน้ำเฉินเหอป้านกแล้วก็ชาลอตทุ่มครับ มันอาจจะดูฝืนๆไปนิดนึงแต่ก็พอเล่นได้ครับ อีกทีมหนึ่งนะครับที่เล่นได้ดีเหมือนกันก็คือทีม taser หรือ aggravate ครับ จริงๆต้องบอกว่าทีมนี้มันเล่นได้ของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการใส่ป้านกเข้ามามันก็ทำให้ทีมดีขึ้นนะครับ ผมจะใช้เป็นเทพน้ำยาเอะฟิสป้านกครับสำหรับทีม taser เราก็จะพอมีเวลาว่างๆเอายาเอะไปทุ่มก็ได้ครับ ซึ่งทำ damage ออกมาได้โอเคเลยนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ damage ทีมโดยรวมของทีม taser เนี่ยก็จะดูดีขึ้นนะครับสำหรับทีม aggravate ก็จะคล้ายๆกันแค่เปลี่ยนฟิสเป็นนาฮิดะก็ได้ครับ แต่ทีมนี้การกระจายไฟฟ้ากับน้ำเนี่ยอาจจะทำยากหน่อยนะครับใน rotation อื่นๆ หากมอนไม่ตายใน rotation แรกนะครับ เนื่องจากว่าไม้ของนาฮิดะเนี่ยค่อนข้างหนานะครับ เราจะไม่สามารถกระจายไฟฟ้าและน้ำได้ใน rotation ถัดไปถ้าหากว่าไม้ของนาฮิดะยังติดอยู่นะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือทีม hyperbloom ที่ใช้นาฮิดะเป็นคนทุ่มครับ เราจะใช้เป็นเทพน้ำไรเดนหรือชิโนบุก็ได้ใส่4ไม้ แล้วก็ให้นาฮิดะเนี่ย build เป็น damage ได้เลยครับ ใส่เซต MH ใหม่ก็ได้นะครับที่เป็น crit rate 16% แล้วเล่นกับป้านกครับใช้นาฮิดะทุ่มทุ่มเนี่ยทุ่มเกือบแสนเลยนะครับทีมนี้ damage รวมของทีมมาจาก 4 แหล่งเลย เรียกได้ว่าโหดมากๆนะครับทั้ง damage เทพน้ำ damage hyperbloom damage ไตรคามาของนาฮิดะแล้วก็ damage การทุ่ม space ของนาฮิดะอีกครับเรียกได้ว่าล้นมากๆ แต่ก็นั่นแหละครับจริงๆแล้วต่อให้นาฮิดะไม่ทุ่มเนี่ยทีมนี้ค่อนข้างสบายมากอยู่แล้ว ป้านกอ่ะก็แค่ช่วยทำให้ทีมนี้มันดูดีขึ้น damage ภาพรวม DPS รวมของทีมมันดีขึ้นเข้าไปอีกนะครับและทีมสุดท้ายที่ผมชอบเหมือนกันก็คือทีมนาเวียครับใช้เป็นเทพน้ำเบนเน็ตเจนกแล้วก็นาเวียครับเนื่องจากนาเวียสามารถกด skill ธาตุและเคลือบหินให้กับตัวเองได้เราจึงสามารถนำนาเวียมาทุ่มเองได้ครับอีกทั้งการใช้นาเวียกับเล่นกับเทพน้ำที่มีการลดเลือดตลอดเวลาการใช้เบนเน็ตแค่ตัวเดียวอาจจะไม่เพียงพอครับ การใช้ป้านกเข้ามาอยู่ในทีมก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ดีเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่น 2 หินแต่ damage ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของป้านก DPS กันบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมเล็งอยากเล่นตั้งแต่แรก ๆ เลยครับ ทีมนี้นะครับผมจะใช้เป็นเทพน้ำฟารุซานเบนเน็ตแล้วก็ป้านกครับ ซึ่งทำ damage ออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สนุกมากๆด้วย skill ธาตุเนี่ย AOE ค่อนข้างแรงและกว้างมากครับสำหรับคนที่มี C1 นะครับกดได้ 2 รอบถือว่าช่วยได้เยอะเลยเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีปัญหาเรื่อง Circle Impact เหมือนกันจากพื้นของเบนเน็ตผมจึงลองเปลี่ยนมาใช้เฉินเหอดูเพื่อให้เกิดเป็นทีม freeze และเฉินเหอก็มี buff ทุ่มโจมตีนิดหน่อย 15%ด้วย จากการกดค้างของ skill ธาตุนะครับ ทีมนี้นะครับข้อดีคือมอนมัน freeze ครับแล้วเวลาเราทุ่มด้วยสื่อเวทอย่างป้านกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้น้ำแข็งมันแตกครับทำให้เราสามารถทุ่มได้รัวๆแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ เวลาเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกับการใช้เบนเน็ตเลยครับ เพราะมอนถูกแช่แล้วอยู่กับที่ทำให้เวลาเราทุ่มเนี่ยเราสามารถทำ damage AOE โดนมอนได้พร้อมๆกัน ถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับ หรือเราจะใช้เป็นตัวละครอื่นในการแปะน้ำแข็งตัวอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉินเหอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ Abyss ผมคิดว่ามันอาจจะมีตัวละครที่แปะไฟหรือ buff ATK ได้ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนเบนเน็ตออกได้ เพื่อให้กระจายไฟได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ ก็จะทำให้ทีมพวกนี้ดูดีขึ้นออกมาอีกนะครับ มันมีแววที่หุ้นจะขึ้นได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับทีมป้านกเห็นได้ว่าทีมที่ผมแนะนำไปส่วนใหญ่นะครับจะใช้เป็นเทพน้ำนั่นก็เพราะว่าเทพน้ำกับป้านกเนี่ยเป็นเหมือนหยินและหยางกันนะครับอีกตัวหนึ่งอ่ะลดเลือดทั้งทีม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นการเพิ่มเลือดทั้งทีม มันจึงรู้สึกว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานมากๆ และสามารถเก็บ fanfare ของเทพน้ำได้ดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่ไม่มีเทพน้ำนะครับจะควรเปิดป้านกไหม ถามว่าเปิดได้ไหม มันก็เปิดได้ครับ เพราะว่าเราก็ยังสามารถใช้เป็นซิงชิลแทนได้อยู่เนาะในกรณีที่เราเล่นเป็นทีม Vaporize แต่ว่ามันอาจจะคุ้มค่าน้อยลงหน่อยนึงครับ เพราะว่าจุดเด่นของป้านกอีกอย่างนึงคือการฮิวเพื่อนทั้งทีมนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวความรู้สึกหลังเล่นเจ้าวังวนเมคานะครับ โดยรวมผม happy ตั้งแต่ part สำรวจแล้วจริงๆอ่ะผมตั้งใจจะกดแค่ C0 ครับ แต่เล่นไปเล่นมาโดนตกนะครับ ก็เลยกดเพิ่มไปถึง C1 พอได้ C1 มาก็เลยอยากขยับเป็น C2 เลยครับ ประมาณนี้ครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมพูดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามเลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ